สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ Season Studio ก็ได้รวบรวมเอาเกมแนววางแผน เน้นเป็นเกมที่ออกใหม่มาอัปเดตให้กับชาวเกมเมอร์เข้าไปสร้างกลยุทธ์การต่อสู้ในแบบฉบับของตนเองแบบจัดเต็มถึง ห้า เกมด้วยกันนะครับ และจะเป็นเกมอะไรกันบ้างไปดูกันเลย และถ้าหากว่ามีเกมไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยอย่างเกม Clash of Legends เป็นเกมแนว อาร์ ที เอส ที่ผสมความ hardcore และรูปแบบการ์ดเกมได้อย่างลงตัว ภาพของเกมจะออกแนวแฟนตาซีสวยงามน่าเล่น โดยจุดเด่นของเกมนี้ผู้เล่นจะได้ทำการวางแผนกลยุทธ์สำหรับต่อสู้กับศัตรูอื่นที่พร้อมจะมาพังและยึดเมืองของเรา ทางด้าน unit ตัวละครก็จะมีให้เลือกใช้มากกว่า ห้าสิบ แบบ มีโหมดให้เลือกเล่น เก้า โหมดสลับกันไม่เบื่อ เช่น หนึ่งต่อหนึ่ง หรือเป็น Team Battle Double เอช พี และโหมดอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งระบบต่างๆภายในเกมค่อนข้างครบเครื่องผู้เล่นจะได้สร้างเมือง สร้างป้อมปราการ พร้อมบริหารกองทหารและทรัพยากร บอกเลยว่าเกมนี้เล่นได้ยันเช้าแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังควบคุมง่ายและก็เข้าใจง่าย สามารถคุยสั่งการได้แบบเสียงหรือแบบพิมพ์แชทกับคนทั่วโลก แถมยังจบเกมได้รวดเร็วภายใน ห้า นาทีอีกด้วยครับ ใครที่เป็นสายสร้างฐานชอบเกมแนววางแผนสไตล์คลาสสิก น่าจะถูกใจเกมนี้อย่างแน่นอน ต่อไปเป็นเกมที่เห็นภาพปุ๊บ เสียงเมโลดี้ดนตรีก็ขึ้นมันหัวเลยล่ะครับสำหรับเกมเต่านินจา รอบนี้มาในแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่ผสมผสานความเป็นการ์ด Strategy ได้อย่างลงตัวอีกเกมหนึ่ง ตัวเกมจะพาผู้เล่นไปสำรวจโลกของเต่านินจา โดยผู้เล่นจะได้เลือกใช้ตัวละครสุดคุ้นหน้าคุ้นตาจากเรื่องเต่านินจาแก๊งจอมแสบทั้งหลาย มาสร้างทีมฮีโร่เพื่อต่อสู้กับเหล่าวายร้ายใหม่ๆบนท้องถนนและท่อระบายน้ำของเมืองนิวยอร์กตัวเกมมีระบบการจัดการห้องสำนักงานใหญ่ของท่อระบายน้ำ ฮีโร่ตัวละครก็มีจุดอ่อนจุดแข็งให้เลือกใช้พลิกตามสถานการณ์ นอกจากนี้ยังสามารถแข่งขันแบบ พี วี พี กับผู้เล่นอื่นได้อีกด้วย เกมนี้ก็จัดว่าทำไว้เพื่อแฟนๆที่คิดถึงการ์ตูนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยล่ะครับ ใครที่มองหาเกมแนวนี้ก็อย่าลืมแวะจัดกันนะครับ มาต่อกันที่เกม Cult of War เป็นเกมแนววางแผนที่มาในรูปแบบสไตล์ Tower Defense ซึ่งภาพในตัวเกมก็สวยงามในระดับหนึ่ง เอฟเฟกต์แสงสีดูดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ รูปแบบของตัวเกมจะให้ผู้เล่นวาง unit กองกำลัง และออกไปถล่มป้อมปราการของอีกฝั่งให้สิ้นซาก หากฝ่ายไหนบุกทะลวงเข้าไปทำลายได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไป โดยผู้เล่นสามารถใช้พวกอาวุธเสริม เช่นยิงจรวดสนับสนุนกองกำลังของเราได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโหมดให้เลือกเล่น ทั้งโหมดเล่นคนเดียว โหมดเนื้อเรื่องตะลุยด่าน เอาชนะแคมเปญดาวเคราะห์ต่างๆในกาแล็กซี่หรือจะเป็นโหมดที่โดดเด่นของเกมอย่าง พี วี พี ที่จะพาเราไปปะทะผู้เล่นคนอื่นก็สามารถทำได้ครับ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นเพลินสะใจใช้ได้เลย ถ้าใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปเล่นขำๆกันดูนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Might and Magic Dynasty เป็นเกม อาร์ ที เอส ภาพดูดีครับจากค่าย Ubisoft Entertainment ซึ่งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ได้ทำการเปิดรอบ soft launch บนฝั่งระบบ Android ไปแล้ว โดยเกมนี้เป็นเกมมือถือวางกลยุทธ์ทำสงครามภาพกราฟิก สาม ดี ในจักรวาลของ Might and Magic ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ Multiplayer อาร์ พี จี และระบบต่อสู้แบบเรียลไทม์ ภายในเกมผู้เล่นจะได้สนุกกับสงครามกลยุทธ์ที่มีผู้เล่นหลายคนให้เราได้ท้าทาย ผู้เล่นจะได้สร้างและดูแลเมืองหลวง ป้องกันการโจมตีจากเหล่าศัตรูทั่วสารทิศ มีกองกำลังให้เลือกใช้ไม่ซ้ำใคร ที่มาพร้อมกับ skill เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง แถมตัวเกมยังเอาการต่อสู้แบบ turn-based เข้ามาใช้ในเกมนี้ เพื่อเพิ่มมิติให้การเล่นสนุกยิ่งขึ้น ใครที่เป็นคอเกมแนววางแผนสไตล์คลาสสิกแล้วแล้วก็เกมนี้ก็ห้ามพลาดเลยละครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ครับ อย่างเกม Chrono Traveler เป็นอีกเกมหนึ่งแนววางแผน อาร์ พี จี ครับ ที่เอาใจคอเกมเมอร์ที่ชื่นชอบการ์ตูนสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นภาพแนวน่ารักน่ารัก ตัวเกมผู้เล่นจะได้วางแผนจัดทีมตัวละครต่างๆ ที่มีให้เลือกหลายตัว ซึ่งแต่ละตัวก็มีความสามารถจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป ระบบการเล่นของเกมนี้ค่อนข้างเรียบง่าย แค่วางตัวละครลงไปในกระดานขนาด สี่คูณหก โดยแต่ละรอบของการเล่นสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวละครไหนโจมตี หรือวางตัวละครอื่นๆเพิ่มเติม และเป้าหมายก็คือกำจัดหัวหน้าฝั่งตรงข้ามให้ได้ ซึ่งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาตัวเกมก็ได้เปิดให้บริการในเวอร์ชัน global บน store ไทยแล้ว ถึงแม้ว่าจะเปิดเฉพาะ iOS เท่านั้น แต่สำหรับใครที่ใช้ระบบ Android ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ APK ผ่านเว็บไซต์หลักของตัวเกมได้เลย ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ ห้า เกมมือถือแนววางแผน ใครที่ถูกใจเกมไหนก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับ Link Download แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้ว และถ้าหากว่าเกมเมอร์ทุกท่านไม่อยากพลาดข่าวสารเกมต่างๆ สามารถเข้าไปติดตามที่ Facebook Fanpage ของ SeaSonTH Studio ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันกับการรีวิวแนะนำเกมดีๆแบบนี้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ